พากันมาเลาะเล่นทะเลเด้อจ้า เนี่ยลมแฮงแฮงอากาศลมเย็นเย็น พากันมาหาเลาะ เบิ่งน้ำทะเล สิมาเลาะเก็บหอยเก็บปูแต่ว่าน้ำทะเลมันบ่ทันได้ ลงมันบ่ทันได้ลด ก็เลยพากันมาเลาะชมวิวเบิ่งซะก่อน พากันหาย่างเลาะเล่นลมลมมื้อนี้ สิได้หาบ่หอยสิได้เก็บบ่หอย แต่ว่าอากาศ 2-3 ทุ่มแล้วก็ ยังอากาศดีอยู่ยังมี อาทิตย์พระอาทิตย์ยังกำลังสิตกดิน พากันมาถ่ายรูปอยู่ริมทะเล พากันมาหาย่างเลาะเล่นมาหาย่าง เลาะเบิ่งหมู่บ้านเขาเจ้า พอดีมาพ้อแม่น้ำก็เลยพากันมาเลาะถ่ายรูปจ้า เนี่ยลมแฮงแฮง ลมหลายสิพากันกลับเข้าที่พัก ไปเซาเมื่อยซะก่อนจั่งสิออกไปข้างนอก มันข้างนอกหลายมันลมแรงหลาย มาหลบลมซะก่อนเข้าที่พักซะก่อนจ้า มาพากันมาดื่มไวน์แก้หนาวซะก่อน ดื่มไวน์ให้มันอุ่นซะก่อนจั่ง พากันเลาะออก ไปฝั่งทะเลฝั่งทางใหม่เด้อจ้าไปหาชมเบิ่ง ไปหาเลาะชมวิวไปหาเลาะกินข้าวไปหาเลาะกินอาหารเนเธอร์แลนด์ไปกินปลาจ้ามาทะเลมาเที่ยวทะเล มาเที่ยวทะเลนี่ต้องมากินอาหาร ทะเลก็กินปลาล่ะสิพากันไปเบิ่งร้านอาหารปลาสิพากันไปกินปลา กินปลาสดสด ขับรถเลาะหาร้านอาหารตาม ริมทะเลสิไปกินปลา มาพ้อร้านอาหารแล้วก็สิพากันแวะเข้าไปกิน ข้าวแล้วก็จั่งสิกลับเยอรมันจ้า มาลองกินปลา มาลองกินปลาร้านอาหารเนเธอร์แลนด์จ้า กินแล้วก็สิพากันกลับเยอรมัน แวะกินข้าวซะก่อนกินข้าวอิ่มอิ่มแล้วก็สิกลับอันนี้ก็ปลาเด้อจ้ามีแต่ปลา กินข้าวนำกันจ้า พักไปสักก่อนเนาะจ้าเนาะกินข้าวก่อนสวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อ
เที่ยวกินแบบประหยัด
Toll. Super, da ist Zitrone drin, ne, zum Drücken. Bisschen. Jacke wieder aus. Super. Sieht echt gut aus.